มาชมวิวข้างบ้านปะมาชมวิวข้างบ้านเรามา พื้นนี่ก็เฮ็ดแบบเป็นงามพี่น้องพื้นนี่ก็เฮ็ดเป็นสแตมป์ไว้พื้นนี้ไม่ใช่พื้นธรรมดาเด้ ข่อยเฮ็ดข่อยไปเห็นเมืองนอกเขาเฮ็ดเขาก็เลยอยากเฮ็ดคือเขาเจ้าพี่น้องเขาก็เลยไปก๊อปปี้มาฮะ ไปชมวิวปะ ชมวิวน้ำพุปะ มาแม่ มันจะไปไหน หลังนั้นไปไม่ได้ค่ะลูกมันล็อก เราไปได้แค่หลังนี้ค่ะ อะไรนะ มีสวนพอพี่น้องเขาก็เฮ็ดสวนแบบอย่างงามปลูกต้นไม้ ต้นไม้ก็ปลูกไว้สวนนี่จัดหมดประมาณล้านหนึ่งถ้าสวนนี่ทำไว้
อุ้ยพ่ออันนี้ห้องอะไร
ห้องซาวน่านี่ ห้องซาวน่าพ่อทำไว้นี่
ที่หนูเคยไปที่
ตะกี้มันเป็นที่ป้าเป็นอย่างเขากับพวกกับปูกระเบื้องของมึงก็เป็นเขากับปูมันนี่กระเบื้องเขากับปู ไม่เป็นไรลูก ปกกระปูกระเบื้อง ว้ายสระว่ายน้ำ ไปส่องดูปะ
เฮ้ยมันร้อนนะพ่อ
ก็มาสิ วิ่งเร็วๆจับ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  ฮึบตรงนี้ มาแล้ววิ่งสองสามมาหนึ่งจอง ปีมาดิปีปู <laughs> นี่ก็เอาเท้าไปใส่นั่นสิแต่สิ แต่ไม่ต้องลงแช่นะ สระว่ายน้ำ อะไรนะ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นหินมันยัง ถ้าเป็นสไตล์ผมนี่ ผมจะเป็นคนมักยุโรปฝรั่ง กำแพงนี่ก็เฮ็ดเบิด4-5 แสนไปพี่น้องกำแพงนี่ ดีไซน์อะไรลูก มาค่ะ มันจะเปียกไหมล่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวเอาทกเอาส่งขึ้นสูงๆดูเป็นเรื่องอย่าเพิ่งนะ จะฆ่าด้วยพี่น้อง
เออ
อย่าเหือแห้งมันสั้นไว้แบบนั้น ว่าเปียกบละสูงเปียกบละสูง จับไว้ อย่าเหือขึ้นสูงมันนั่นมึงไม่เห็นได้ไง ก็เปียกดอกเออมา
เฮ้ย
ไม่ต้องลงเดินเอาขาแช่เฉยเพราะหนูคิงหุ่ม กระถางหน่อไม้เนี่ยลงแล้วเหยียบเลยนะ เป็น feel เหมือนโรงแรมเพราะว่าต้องการสร้างบ้านให้แบบตอนนั้นตั้งใจสร้างบ้านให้แบบ เวลาอยู่ให้มัน relax กระถางต้นไม้ก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็พืชอันนี้ต้องเป็นสีดำเด้หินกรวดสีดำหินล่างทรายล่างจ้าลูก
พ่ออยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย
อะไรล่ะ
มันหล่นใส่ตรงเนี้ย
อะไรล่ะ
แล้วมัน น้อยๆเอง
หลังบ้าน อันนี้หลังบ้าน
กางเกงเปียกแล้ว
หลังบ้าน
กางเกงตรงนี้เปียกแล้ว
จ้าลูก เอาลงมา ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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 
ร้อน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 
โอ้รออีดี
พ่อมาทางนี้
เพิ่งตื่นพี่น้อง ตาย ลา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  เฮ้ยเก้าอี้ใครนี่
อาหาร
อาหารบ่ เก้าอี้อาหารบ่
พ่อ บ้านตรงนี้มันดีมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
บ้านตรงนี้มันดีมากเลยมันมีห้องสนามเด็กเล่นของหนูด้วย
หนูชอบบ้านหลังนี้ไหม
บ้านหลังนี้แต่ทำไมอะไรเดิมมาทำไมไม่มากลับสักทีเลย
อะไรนะคะ
ทำไมอะไรเดิมไม่กลับมาสักที
สไลเดอร์ไหนล่ะ
สไลเดอร์ห้องนั้นอ่ะ
จักแล้วพอจะเป็นสไลเดอร์ไปใส่
พ่อเป็นคนเทพด้วยเหรอ
น่าใช่
พ่อเอาไปคนเทพ
ต้นไม้สวยๆดอกไม้พ่อนี่สวยๆนี่
จะปลูกทำไมนักหนาเนี่ย
อะไรนะ
พ่อดู
ปลูกอะสิรู้มันจะได้สวย
อันนี้ก็ยังไม่
ปลูกให้หนูได้ชมเชยไง
ชมเชยอ่ะพ่อ
จ้า
มีลูกนกเดียวก็ยังไม่หายไป
นี่ไงน้องเกียวกับพี่ลิตาจุ๊บกันอยู่นี่
เอาอันนี้แม่ อันนี้หนู ไปกันเลย